เราได้ค้นพบ สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย นั่นคือ ถนนพระรามสอง ซึ่งวันนี้การก่อสร้างถนนพระรามสอง ยังไม่เสร็จสิ้น ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มก่อสร้างทั้งหมดจนถึงวันนี้ 54 ปี ซึ่งนักโบราณคดี บอกว่า ระยะเวลา 54 ปีในการก่อสร้างถนนพระรามสอง ซึ่งยังไม่เสร็จสมบูรณ์ในวันนี้ ใช้ระยะเวลายาวนานมากกว่าชาวอียิปต์ที่ไปก่อสร้างพีระมิด กีซา ซึ่งก่อสร้างเมื่อหลายพันปีที่แล้ว ท่านทั้งหลายคิดดูครับ วันนี้เรามีสิ่งก่อสร้าง ที่ใช้เวลายาวนานยิ่งกว่าการก่อสร้างพีระมิด ของชาวอียิปต์โบราณเสียอีก ถือว่าเรา ได้ก่อกำเนิด สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้ว น่าภูมิใจอย่างยิ่ง